สวัสดีครับช่องสปาสเปซนะครับผมที่2งานปลูก100ไร่นะครับนี้จะมาให้ชมนะครับเป็นโซนๆไปนะครับผมก็พื้นที่บ้านคือ2งานนะครับรวมบ้าน50ตารางวานะครับปลูกบ้านตรงกลางนะครับทีนี้เรามาดูเป็นโซนๆนะครับส่วนมาก5เมตรประมาณในระยะ5เมตรเนี่ยต้องมี 5-7 อย่างนะครับอย่างโซนนี้นะครับผม ตอนนี้อะโวคาโดนะครับผม อะโวคาโดนะครับ ตอนนี้เป็นฝรั่งกิมจูเนาะกิ่งตอน2 เดือนครับออกลูกแล้วตอนกิ่งใหญ่นะครับผม เนี่ยก็จะมีฝรั่งนะครับแล้วก็จะมีมะนาวอยู่นี่อีกมุมนึงนะครับและตรงกลางก็จะเป็น อินทผลัมนะครับโตแล้วกับกล้วยไข่อีก2ต้นนะครับ ต้นนี้ก็คือนี่อีกต้นนึงเป็นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ หลังลิ้นจี่นั้นเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับผม แล้วก็หลังต้น กล้วยหอม หลังกล้วยไข่นะครับอันนั้นเป็นสะเดาดำโตแล้วครับขึ้นบนแล้วไปให้ดูใกล้ๆนี่ครับโตแล้วนะครับผม ดาวดำเดี๋ยวเอาเป็นโซนๆไปนะครับแต่ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นโซน5 เมตร7 เมตร5อย่าง10อย่างประมาณเนี้ยครับแต่ก็จะขายให้ดู เป็นโซนๆไปนะครับผมแต่ก็ได้กินลูกหมดนะครับฝรั่งก็ได้กินหมดละมะนาวตัวนี้ก็เก็บลูกเยอะแหละครับ โอเคหลักๆก็คือที่ปลูกในบ้านเนี่ยครับก็คือประมาณตอนนี้ปีที่3แล้วครับจะเข้าปีที่4แล้ว หลักๆก็ได้ผลผลิต 70% ครับก็คือ 100% ก็คือได้ 70% นะครับก็คือได้ผลผลิต ค่อนข้างจะหลายอย่างแล้วนะครับก็จะได้กินได้ตลอดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยข้างๆก็เป็นไผ่หวานนะครับไผ่หวานก็ได้ แกงไปหลายสิบรอบแล้วครับ โอเคโซนนี้ก็จะมาสรุปโซนนี้นะครับ1มะนาวนะครับ2อะโวคาโดนะครับ3ฝรั่งกิมจู2ต้นเบลเลอร์เลยแล้วก็ตรงกลาง4เป็นอินทผลัมนะครับ5ก็คือเป็น กล้วยไข่ลูกเล็กนะครับ2ต้น แล้วก็6ก็เป็น ลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ7ก็เป็นทุเรียนข้างหลังนะครับ8ก็ เป็นสะเดาดำนะครับสรุปแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็น ตีไว้5เมตร5เมตรคูณ3เมตรนะครับตัวนี้ครับก็มีประมาณ8อย่างนะครับตอนนี้นะครับพื้นที่2งานปลูก100ไร่ EP 1นะครับฝากติดตามเดี๋ยวจะอัปเดตให้เป็นโซนเป็นโซนจนครบ2งานนะครับผม โอเคครับเจอกัน EP 2ครับขอบคุณครับ